สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ 7 เมษายน 2566 ครับ 18 นาฬิกาครับ รอบค่ำๆธนาคารกรุงไทยแจ้งข่าวสำคัญ วันนี้ครับมีอะไรไปชมไปฟังกันครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจกรุงไทยแคร์ครับซึ่งเป็นเพจข่าวของธนาคารกรุงไทยจะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการ ให้บริการ ธนาคารจะทำการพัฒนาระบบชำระเงินค่าสินค้าและบริการด้วยบัตรเครดิตและบัตรเดบิต ในวันศุกร์ที่ 14 เมษายน 2566 เวลา 01.00 น. ถึง 03.00 น. ช่องทางที่ไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ ก็ได้แก่เครื่องกรุงไทย EDC ระบบ e-commerce สำหรับบริการอื่นๆสามารถใช้ได้ตามปกติ ธนาคารขออภัยในความไม่สะดวก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรุงไทย Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 02 111 1111 ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ